ฉาวชู้ เขียนโดย อิสระ แอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สิบสอง ชดเชย อาการแพนิคของคุณดารินที่เกิดขึ้น มีผลมาจากภาวะความกดดัน ความเครียดจากสถานการณ์อันเลวร้ายที่เคยพบเจอมา มันส่งผลกระทบต่อจิตใจ ในที่นี้อย่างที่คุณหมอทราบและได้รับข้อมูลมา คืออาการจะปรากฏให้เห็นชัดเจน เมื่อต้องอยู่ท่ามกลางฝูงชน คนจำนวนมาก หรือเมื่อเจอกับกล้อง แสงแฟลช แสงไฟ หรือความกดดันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งอาการนี้ยังพอมีทางรักษานะครับ แต่คงต้องให้คนที่อยู่ใกล้ชิดช่วยดูแลเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงสถานการณ์ความตึงเครียด ความกดดัน หรือปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ผมนั่งฟังคุณหมออธิบายถึงอาการผิดปกติที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ รวมไปถึงแนวทางและวิธีการรักษาอย่างละเอียด นับว่ายังมีความโชคดีที่อาการแพนิคของผมไม่ได้รุนแรงมากนัก และเป็นชนิดที่ยังพอรักษาได้ ไม่ใช่อาการของโรคถาวร แม้อย่างนั้นคุณหมอก็กำชับว่าควรหลีกเลี่ยงสถานการณ์อันเป็นการกระตุ้นให้เกิดอาการ และไม่ควรปล่อยทิ้งหรือเมินเฉย เพราะหากปล่อยนานไปจะยิ่งส่งผลเสีย และลุกลามกลายเป็นโรคแพนิคจริงๆ เฮ้ย โล่งอกไปที ต่อไปนี้พี่ลินต้องผ่อนคลายเยอะๆนะคะ ความเครียด ความกังวลเรื่องไร้สาระ เตะมันออกไปจากสมองได้เลย น้องครีมเดินคล้องแขนผมออกมาตรงลานจอดรถของโรงพยาบาลใหญ่ พี่ไม่ได้เครียดอะไรสักหน่อย ถ้าไม่เครียด อย่างนั้นพี่ดารินลองยิ้มให้ครีมบ้างสิคะ พี่ลินน่ะยิ้มสวยจะตาย ไหนยิ้มสิคะ ขอบคุณนะ น้องครีม ผมหันไปยิ้มให้สาวน้อยในตาสดใส นี่ไงคะ พอพี่ลินยิ้มแล้วหล่อขึ้นเยอะเลยค่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเรียกว่าน่ารักดีนะ พี่ลินต้องยิ้มบ่อยๆนะคะ พี่ไม่รู้จะยิ้มให้กับเรื่องอะไรนี่ครับ อืม ถ้าไม่รู้จะยิ้มให้ใคร หรือยิ้มให้เรื่องอะไร อย่างนั้นก็ยิ้มให้ครีมก็ได้ค่ะ นะคะ พี่ลิน ครับ พี่จะพยายามนะ อืม พี่ลินน่ารักที่สุดในโลกเลย น้องครีมหันมายิ้มยิงฟันขาวให้ผม แต่เพียงชั่วไรฟันสีขาวนั้นสะท้อนออกมา ผมถูกคลื่นของนักข่าว ซึ่งมาดักรออยู่ด้านหน้าโถมเข้าใส่แล้ว ไล่ตอนผมไปยืนชิดติดกับผนังของตึก โดยไม่ทันได้ตั้งตัว น้องครีมซึ่งเมื่อครู่ยังเกี่ยวแขนเดินมาด้วยกัน ถูกกองทัพนักข่าวทั้งผลักทั้งดัน จนไม่รู้ว่าเวลานี้หายไปทางไหนแล้ว คุณดารินคะ ไม่ทราบว่าวันนี้มาพบคุณหมอเนื่องจากอาการอะไรอย่างนั้นเหรอคะ คุณดารินคะ ช่วยอธิบายถึงข่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณอาร์ตี้หน่อยได้ไหมคะ ตกลงว่าเกิดความขัดแย้งระหว่างคุณดารินและคุณอาร์ตี้จริงหรือเปล่าคะ สรุปว่าคุณอาร์ตี้ยักยอกเงินของคุณดารินเป็นเรื่องจริงเหรอคะแล้วคุณดารินทราบได้ยังไงคะ คุณดารินทราบเรื่องของคุณดารันกับคุณครามหรือยังคะแล้วมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอที่ ผมยกมือขึ้นมาปิดหูทั้งสองข้างแล้วทรุดลงไปนั่งเบียดกับซอกตึก ซุกหน้าหลบสายตาเหยียดหยามเย้ยหยันของผู้คนลงไปกับหัวเข่า รับรู้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจซึ่งรัวสะบัดเหมือนมันกำลังจะทะลุออกมานอกอก ฝ่ามือทั้งสองข้างเย็นเหมือนมันถูกใครจับกดซุกลงไปในถังน้ำแข็ง ดาริน เสื้อสูทสีทึบถูกตวัดทับคลุมลงมาบนหัวของผมพร้อมกับท่อนแขนโอบซ้อนช้อนผมเข้าไปในอ้อมแขนเหมือนอย่างเคย พี่ลินพวกคุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอจรรยาบรรณนักข่าวมันหายไปไหนหมดนี่อยากได้ข่าวจนลืมความเป็นคนกันไปแล้วหรือยังไงทำไมถึงได้น่ารังเกียจขนาดนี้ เออคุณลินเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอคะ ไม่รู้เรื่องคนอื่นสักเรื่องจะตายไหมเนี่ยคอยดูนะถ้าพี่ลินเป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะฟ้องให้หมดเลยหลบไป ผมได้ยินเสียงของน้องครีมตวาดลั่นแสบแก้วหูน้ำเสียงนั้นสั่นเครือเหมือนคนจวนจะร้องไห้ก่อนที่ฝ่ามือบางเย็นเฉียบไม่แพ้กันจะเอื้อมเข้ามาจับบีบมือผมเอาไว้แน่น พาผมออกไปทีพาผมออกไปจากที่นี่ที ผมคดตัวอยู่ในความมืดอันเงียบเชียบนั้นโดยมีท่อนแขนเจ้าของเสื้อกอดทับเอาไว้ไม่ยอมปล่อยพร้อมกับเสียงพูดปลอบใจของน้องครีมที่กระซิบอยู่อีกใกล้ๆไม่หายไปไหนเลย ดารินเธอเป็นยังไงบ้าง พี่ลินไม่เป็นอะไรนะครีมอยู่นี่ทั้งคนครีมจะไม่ให้พวกนั้นเข้าใกล้พี่อีกแล้ว มือเรียวเล็กนุ่มนิ่มเฝ้าบีบนวดมือผมขยับอยู่เรื่อยๆสลับกับบางครั้งยังช่วยโอบแขนลงมากอดผมไว้อีกชั้น ผมแตะปลายนิ้วลงไปบนหน้าจอของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่เอี่ยมซึ่งเมื่อวานนี้คุณครามนำพาให้ผมใช้ในช่วงเวลาที่ผมไม่มีอุปกรณ์อะไรใช้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่น เพราะปัจจุบันผมยังไม่ได้รับโทรศัพท์เครื่องเดิมคืนและไม่รู้ว่าตอนนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นมันไปอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใครส่วน iPad ที่เคยใช้นั้นมันถูกเก็บเอาไว้ในห้องนอนที่บ้าน และผมไม่รู้ว่าวันที่คุณครามไปเก็บเสื้อผ้าให้ผมนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วทำไมเขาถึงไม่หยิบมันติดมือมาให้ผมด้วย เพราะผมเชื่อว่าเขาน่าจะรื้อค้นลิ้นชักต่างๆจนหมดไม่อย่างนั้นคงไม่เจอสมุดบัญชีธนาคารเหล่านั้น ผมนั่งจ้องมองแอปพลิเคชันยอดนิยมทั้งหลายอยู่นานทั้ง Facebook ไอ จี Twitter และแอปพลิเคชันเสพสื่อทั้งหลายก็จะตัดใจลบพวกมันออกไปจากเครื่อง ผมไม่อยากรับรู้ข่าวสารเรื่องราวอะไรอีกตอนนี้ในหัวสมองของผมมันหนักอึ้งจนไม่อาจแบกรับสิ่งใดๆได้อีกแล้ว ผมเลื่อนตัวลงไปตามความโค้งมนของอ่างอาบน้ำรูปทรงวงรีแล้วคดซุกซ่อนตัวเองเอาไว้ภายในนั้นโดยมีเสียงน้ำยามเมื่อมันไหลออกมาจากท่อก๊อกช่วยกลบเสียงสะอื้นน้ำตาที่ไหลออกมาถูกสายน้ำเย็นกลืนกลบแล้วไหลผ่านลงไปตามช่องระบาย ดาริน ผมยังคงหลับตาขังตัวเองเอาไว้ในโลกมืดภายใต้เปลือกตาทั้งสองข้าง แม้ไม่เห็นหน้าผมก็รู้ว่าคนที่เรียกชื่อผมนั้นคือใคร ดารินเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงน้ำจากก๊อกค่อยๆจางหายไป จนผมได้ยินเสียงร้องไห้ของตัวเองที่มันค่อยๆชัดขึ้นเข้ามาแทนที่ เป็น ผมเป็นเบี้ยแตกๆหักๆที่ถูกขังเอาไว้บนเกมกระดาษสี่เหลี่ยม ชีวิตผูกติดเอาไว้ด้วยปลายนิ้วของคุณจะหยิบจะยกจะลากจะเดินหมากตัวนี้ไปทางไหนก็ได้โดยที่ผมไม่มีทางที่จะรนขัดขืนหรือหลบหนี ขอโทษ ขอโทษที่ฉันให้อิสระกับเธอในตอนนี้ไม่ได้แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะปกป้องเธอจากเรื่องร้ายๆทุกอย่างนับจากนี้ ท่อนแขนสองข้างช้อนลงมาภายในอ่างใบใหญ่ก็จะโอบอุ้มร่างไร้อาภรณ์ซึ่งนอนนิ่งอยู่ด้านใน แล้วพาเดินกลับไปวางลงบนเตียงสูงผมนอนนิ่งอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก รู้สึกถึงชีวิตอันสิ้นหวังหนทางข้างหน้านั้นมันดูมืดมนจนมองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่คำว่าอนาคต เจ้าของบ้านใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่โอบซับหยดน้ำตาซึ่งเปียกฉ่ำตั้งแต่เส้นผมจนจะหลดปลายเท้าจนมันแห้งสนิท ก็จะช่วยพันห่อร่างเปลือยของผมไว้ด้วยชุดคลุมอาบน้ำเนื้ออุ่น ไดร์เป่าผมถูกหยิบออกมาและเปิดสวิตช์การทำงาน เสียงของมันช่วยขับไล่ความเงียบอันน่าอึดอัดนั้นออกไปจากห้อง อยากให้อยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่า ไม่ต้อง ผมอยู่ได้ คุณแม่ให้ฉันเอานมอัลมอนด์มาให้เธอ กำลังอุ่นๆดื่มซะจะได้หลับสบาย เจ้าของดวงตาขรึมพยักหน้าไปทางนมแก้วใหญ่ซึ่งตั้งวางเอาไว้ตรงหัวเตียงผมอยากได้ยานอนหลับมากกว่า ผมปลายตามองนมแก้วใหญ่ก็จะรับมันมาถือเอาไว้ในมืออย่างขัดไม่ได้ ยาที่คุณหมอให้มามันมียาคลายเครียดอยู่ส่วนยานอนหลับคุณหมอกำชับแล้วว่าให้ใช้เมื่อมันจำเป็นเท่านั้น ดื่มนมแก้วนี้ให้หมดเดี๋ยวฉันจะไปหยิบยามาให้ ยานั้นเป็นของผมทำไมไม่ให้ผมเก็บกลัวผมกินยาตายหรือไง ฉันแค่อยากดูแลเธอถ้าเก็บยาเอาไว้กับเธอก็เท่ากับฉันปล่อยให้เธอดูแลตัวเองนะสิ กินนมซะเดี๋ยวฉันกลับมา เผด็จการ ผมยกแก้วนมอุ่นๆแล้วกลั้นใจดื่มมันลงไปจนหมดเพราะหวังอยากได้ตัวช่วยเพื่อทำให้ตัวเองหลับสบาย ลูกชายเจ้าของบ้านเดินหายไปจากห้องครู่หนึ่งแล้วกลับมาพร้อมยาเม็ดเล็กๆส่งให้ผม มียาแค่นี้เหรอ ยาก่อนนอนมีแค่นี้ แต่ผมเห็นหมอให้ยามาตั้งเยอะยานอนหลับของผมล่ะเอามาให้หมดเอามาเยอะๆดาริน ฉันไม่เห็นด้วยที่จะให้เธอใช้ยาเพื่อช่วยให้นอนหลับ แต่วันนี้เธอเจอเรื่องวุ่นวายมามากพอแล้ว ฉันอยากให้เธอได้นอนพัก ถ้าอย่างนั้นก็เพิ่มยาให้ผมสิ กินยาเกินขนาดมันไม่ดีต่อสุขภาพ แม้แต่เรื่องกินยาผมก็ยังต้องทำตามคำสั่งของคุณสินะ คุณกลับห้องไปเถอะไม่ต้องสนใจผม ผมออกปากไล่เจ้าของบ้านหลังจากโยนยาเม็ดเล็กนั้นหายเข้าไปในลำคอ ฉันจะอยู่ด้วยจนกว่าเธอจะหลับ ทำไม คิดว่าผมจะทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นเหรอ ฉันบอกแล้วนี่ว่าฉันจะดูแลเธอ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้ มันจะช่วยให้ผมลืมเรื่องเลวร้ายที่คุณเคยทำเอาไว้กับผมอย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังพยายามทำมันที่ดีที่สุด เพ่ง ผมทิ้งแก้วน้ำในมือลงไปบนพื้นห้องข้างเตียงนอน โดยไม่รอที่จะใช้ความคิดใดๆแก้วน้ำใบใหญ่ตกลงไปแตกกระจัดกระจายพร้อมน้ำที่แตกกระเซ็นไหลนองไปบนพื้นห้อง ตอบผมสิ คุณจะซ่อมแก้วที่แตกละเอียดใบนี้ให้มันกลับมาใช้งานอีกครั้งได้ยังไง นั่นแหละคือความรู้สึกของผม ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนมันก็มีวันกลับมาเหมือนเดิม ไม่ว่าฉันจะต้องใช้ความพยายามแค่ไหน ฉันจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม ผมจะรอดู ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความพยายามในการดูแลรักษาซ่อมแซมชีวิตของผม คุณจะใส่ใจในรายละเอียดเหมือนตอนที่คุณทำลายมันหรือเปล่า ผมล้มตัวลงนอนแล้วหันหลังให้กับคนที่ก้มลงไปเก็บเศษแก้วที่แตกเป็นเสี่ยงๆนั้นอย่างเงียบๆฤทธิ์ของยาเม็ดเล็กทำให้หัวของผมออกอาการมึนเล็กน้อยแต่มันไม่ได้ช่วยให้ผมหลับอย่างที่ตั้งใจ ยิ่งใช้ความพยายามกดเปลือกตาให้ปิดลงมากเท่าไหร่ สมองของผมมันกลับยิ่งตื่นตัวจนต้องสะบัดเปลือกตาเปิดขึ้นมาอีกครั้ง นอนไม่หลับเหรอ ทำไมยังไม่กลับห้องไปอีก ผมขยับตัวลุกขึ้นมานั่งใช้แผ่นหลังพิงพักไว้กับหัวเตียง รู้สึกมึนตื้ออยู่ในหัวแต่ถึงอย่างนั้นฤทธิ์ของยาคงยังไม่มากพอที่จะช่วยให้ผมนอนหลับได้อย่างที่ใจต้องการ ขอยาอีกได้ไหม ไม่ได้ แต่ผมนอนไม่หลับขออีกสักห้าเม็ดสิบเม็ดก็ได้ ผมยื่นมือออกไปแล้วแบหงายฝ่ามือขาวไปเบื้องหน้า มันนี่ ร่างสูงขยับขึ้นมาบนเตียงแล้วนั่งลงด้านข้างก็จะโอบท่อนแขนรั้งหัวหนักๆของผมให้ซบลงไปกลางแผงอกของตัวเอง คุณจะทำอะไร เดี๋ยวจะนอนเป็นเพื่อน ไม่เอาออกไปนะ ผมยกหัวหนักๆของตัวเองขึ้นมาแล้วพยายามย้ายมันกลับไปวางไว้บนหมอนของตัวเองแต่เวลานี้ผมรู้สึกเหมือนหัวตัวเองมันใหญ่เท่าโอ่งน้ำและหนักจนแทบขยับไม่ได้ ผมจึงทำได้แค่ผงกยกมันขึ้นมาแล้วฟุบทิ้งทิ่มกลับลงไปวางไว้ที่เดิม ไม่ต้องไล่ เดี๋ยวพอเธอหลับเดี๋ยวฉันจะไปตอนนี้นอนนิ่งๆแล้วก็หลับตาซะ ผมไม่อยากนอนร่วมเตียงเดียวกับคุณ ผมไม่อยากเป็นชู้ของใครผมไม่ได้เป็นชู้กับใคร ฉันรู้ คุณทำอย่างนั้นกับผมทำไมคุณครามคุณทำลายชีวิตผมทำไม ขอโทษ ฉันขอโทษ ดารินหลับซะ ฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอด้วยคำนั้นอีก มันพังไปหมดแล้วชีวิตของผมน่ะ ผมเกลียดคุณ ผมจำไม่ได้ว่าคุณครามพูดอะไรต่อจากนั้น แต่ดูเหมือนทุกครั้งเมื่อผมอยู่ภายในอ้อมแขนนี้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างช่วยกล่อมเกลาความรู้สึกของผม ให้ลื่นไหลตกเข้าไปในความฝันอย่างง่ายๆ ผมหลับลึกและยาวนานมากกว่าทุกวัน เพราะเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งนั้น นาฬิกาบนหน้าจอโทรศัพท์มันก็บอกว่าเกือบสิบโมงเช้าของวันใหม่แล้ว พี่ลินตื่นแล้วเหรอคะ น้องครีมเดินเข้ามาหาผมในห้อง หลังจากที่ผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ครับ อืม คือว่าข้างล่าง น้องครีมทิ้งตัวลงไปนั่งอยู่บนเตียงนอน แล้วยิ้มแห้งๆให้ผม พร้อมกับถอนหายใจเสียงดังเฮือกใหญ่ มีอะไรเหรอ น้องครีม หรือว่าพวกนักข่าว ไม่ใช่นักข่าวค่ะ แต่ว่าเป็นคุณป้ากับพี่รันมารอพี่ลินอยู่ข้างล่าง สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio